อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการใช้ Live Stream นะครับ อันดับแรกเลยคือโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Stream Streamlabs Desktop นะครับ มาอันดับแรกเข้ามาก็คือ เราต้องมากรอกอีเมลนะครับ พอเราโหลดมาแล้วนะ เห็นไหมคลิกไป โอเค มาดูนี่ดีกว่า มาดูวิธีการหา Streamlabs นะครับ นี่ช่องของผมเอง O G L E Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า Streamlabs อ่ะนี่ Streamlabs อันแรกนะ เรากดไปที่ Streamlabs เลย ดาวน์โหลด Streamlabs Desktop นะครับ โหลดตัวนี้มา โหลดปุ๊บ จะขึ้นให้โหลดตัวนี้นะ ก็โหลด โหลดเสร็จ กดเลยครับ กด yes นะ กด agree นะครับ กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ผมโหลดมาแล้ว ก็เลยไม่ต้องโหลด next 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 ไปเรื่อยๆ ก็เสร็จนะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นหน้านี้ปุ๊บ หน้าตามันเป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้มาแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จ เราก็เข้ามาที่นี่ก่อน ล็อกอิน ล็อกอิน เราจะ live stream ผ่านอะไรอ่ะ เราก็กดเข้าไปเลย เลือกอันหนึ่งเราจะ stream ผ่าน Facebook ก็กดเข้าไปครับ หรือจะเลือกแพลตฟอร์มตรงนี้ที่เหลือก็ได้ กดปุ๊บ มันก็จะเข้าให้เราใส่อีเมล password นะเนี่ยเราก็เลือกเลย แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้เลย แล้วก็มาตั้งค่า setting ก่อน setting setting อะไรบ้าง อันนี้มันมันคือมันง่ายนะครับ มันเตรียมไว้ให้หมดเราหมดแล้ว ไม่เหมือน โอ เอส ตัวอื่นนะ ลองมาดูที่ output เราจะ stream เนี่ย stream ใช้อะไร ใช้ซอฟต์แวร์ไหม หรือว่าใช้การ์ดจอในการ render อันนี้เดี๋ยวมาทำต่างหาก อันนี้พื้นฐานก่อนเนาะ คือมันจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยตรงนี้ แค่จะมาดูว่าวิดีโอเราปรับเท่าไหร่ จะจ่ายออกไปเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไหม หรือว่าจะ resolution ให้เล็กเล็กลง เจ็ดร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ย มาปรับตรงนี้ มาปรับที่วิดีโอนะครับ frame rate เราจะปล่อยเท่าไหร่ ก็ในนี้เลย เสร็จแล้ว มาดูที่ มันมันเสร็จแล้วแหละ ตรงนี้เสร็จแล้วนะ มาดูที่ Record ด้วย Output เนี่ย เราจะมี Record เราจะ เซฟเก็บไหมเนี่ย Record ตัวนี้นะ ถ้าเราเซฟเก็บไว้ เราก็มาดูที่ Browse ตัวนี้ว่าเราเก็บไว้ที่ไหน ตอน ตอนเรากดบันทึกนะ เดี๋ยวหาไม่เจอ มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงตั้งค่าที่ Browse แล้วเราจะ เซฟเป็นไฟล์อะไร ถ้าเราจะไปตัดต่อด้วย เอา เอ็ม พี โฟร์ ดีกว่า นะครับ หรือไม่ก็ เอช สองหกสี่ นะ เพื่อความชัดก็ เอช สองหกสี่ ถ้า เอ็ม พี โฟร์ มันก็ง่ายหน่อยครับ โปรแกรมตัดต่อมันก็เจอง่าย ถ้า เอช สองหกสี่ ก็พวก Premiere Pro อะไรเงี้ย อ่า อ่า โอเค ประมาณนี้ ดูหน้าที่ซอส ตัวนี้สามารถเพิ่ม Media File อ่า เพิ่มกล้องได้ จริงๆกล้องมันก็มีให้อยู่แล้วอยู่ในนี้ เราก็กดเพิ่มได้นะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตั้งค่าตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ ถ้ามี สองสาม จอเนี่ย เราสามารถเลือก Screen Capture ได้ตรงนี้ กด Add เข้าไป Screen Capture เนี่ย มันสามารถเลือกได้ว่า จะดูซอสตัวไหน สามสี่ จอ เราก็เลือกกดตรงนี้ได้ ก็จะมีพวก เอ่อ Chat Box เนี่ย เวลาเรา มีคนพิมพ์ทักเข้ามา มันก็เด้งตรงนี้นะครับ ตอน ตอนไลฟ์นะ แต่เวลาเราดูอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นตรงนี้ มันจะขึ้นหน้าจอข้างๆนี้ ปิดก่อน อันนี้ไม่ ผมไม่ได้เอามา เอามาโชว์ เต็มหน้าจอไปแล้ว อ่ะ Audio Capture การ์ดเสียง นี่ ตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเสียงเข้าจากทางไหน อันนี้มีสอง สอง สองซอสนะครับ คือ Audio Capture ด้วย แล้วก็เสียงไมค์เสียบต่างหากด้วย Event เวลามีคน Subscribe มันจะขึ้นตรงนี้ ขึ้นฟีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นหน้าจอด้วย เราสามารถตั้งลากได้ อ่ะ จะขึ้นตรงไหน ตรงนี้ เราสามารถทำได้ ลากง่ายๆครับ อันนี้ให้ผู้ชมเห็นนะ อันนี้ Audio Capture ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ สามารถเปิดปิด ว่าให้เราให้เห็นไหม มีเสียงออกไหม ตรงนี้ได้เลย Alert Box เวลาคนมีคนแจ้งเตือนต่างๆ อย่างเช่น Event มีคน Subscribe มันก็จะเด้งตรงนี้ เป็นรูปการ์ตูน มีคนถูกใจ เราก็สามารถตั้งให้ขึ้นเด้งตรงนี้ได้นะครับ Window Capture ก็เหมือน Screen Capture นะครับ แต่ว่าเป็นทั้งหน้าต่างเลย ทั้งหมดเลย Capture ทั้งหมดนะ Display Capture เหมือนกัน คล้ายๆกัน สามตัวนี้คล้ายๆกัน ใช้งานต่างกันนิดหน่อย แต่พวก Screen Capture เนี่ย เราสามารถเลือกจอทั้งจอได้เลย Display เราสามารถ นี่เราก็สามารถเลือกทั้งจอได้เหมือนกัน แต่นี้คือเลือกอจอหนึ่งจอสองจอสามได้นะครับ Windows Capture เหมือนกัน เลือกเฉพาะดู Windows นั้น เช่นเปิด เปิด Google ไว้ เราก็เปิดเลือกเฉพาะ Google นั้นได้เลย แอปนั้น แอปนั้น ประมาณแอปนั้น แล้วกด live stream ได้เลย ก็คือตัวนี้จะง่ายไม่ต้องทำอะไรมาก กด live stream ได้เลย ถ้าเน็ตแรงกับเครื่องแรงได้เลยครับ ถ้าเครื่องไม่แรงมันก็เราต้องมาตั้งค่าแหละ ตั้งค่าที่ output ตัวเนี้ย เดี๋ยวค่อยทำให้ดูต่อไปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ เจ็ด นาทีกับการไลฟ์วิธีการ live stream กด go live กด go live ปุ๊บ มันจะเด้งหน้าให้เรากรอกเอ่ออะไรนะ description แล้วก็กรอกเสร็จแล้วก็กด next ต่อไปเลย เราก็จะ live stream ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ